ปลาจำนวนมากที่ตกได้จากทะเลสาบเหนือเขื่อนกำลังถูกนำมาขอดเกล็ดแล่เนื้อเพื่อจะเตรียมไว้ปรุงเป็นอาหารมื้อค่ำสำหรับพวกเรา
น้ำพอละ
ปลาที่ได้จากแหล่งน้ำธรรมชาติบางชนิดจะต้องใช้ความระมัดระวัง
อันนี้ อันนั้นตัว แรกไปตัว แล้วนอกนั้นตัวใหญ่ๆพวกนี้เดี๋ยวทำเป็น
ก่อนจะนำมาปรุงเป็นอาหาร
ตากแดด
เพราะปลาป่าบางอย่างเช่นปลาเวียนหรือปลาบ้า เป็นปลาที่ชอบว่ายหากินอยู่ตามหลบหินตามแก่งน้ำเชี่ยว
ขอดเกล็ดนะ ขอดเกล็ดแล้วก็เอา ก้างออก
ซึ่งนักตกปลาตามแก่งน้ำเคยตกได้ตัวมันอยู่เสมอ
เอาเฉพาะเนื้อมัน แล้วก็
แต่ปลาสองชนิดที่ว่านี้บางตัวก็ไม่สมควรนำมาปรุงเป็นอาหาร แม้จะเห็นว่าเป็นปลาเกล็ดในแหล่งน้ำธรรมชาติมีรูปร่างไม่ต่างไปจากปลาที่อาศัยอยู่ตามแก่งน้ำทั่วไป แต่สิ่งที่เราอาจลืมนึกถึงไปนั้น คือในบางฤดูกาลปลาเหล่านี้อาจหากินลูกไม้สุกที่ลอยมาตามน้ำ ทำให้ผู้นำตัวมันไปปรุงอาหารรับประทานเกิดอาการแพ้มีอาการวิงเวียนเหมือนคนเมาได้ เพราะโดยธรรมชาติของปลาชนิดนี้ชอบกินลูกไม้สุกที่ลอยมาตามกระแสน้ำลูกไม้ป่าบางอย่างเช่นลูกกระเบาป่าเมื่อมนุษย์กินจะเกิดอาการวิงเวียนคลื่นไส้ แต่หากจำเป็นยามที่จะต้องยังชีพระหว่างเดินดงท่องไพรไม่สามารถเลือกหาสิ่งอื่นบริโภคได้ วิธีที่จะนำปลาที่เราไม่รู้จักหรือแน่ใจมาปรุงอาหาร เราควรจะตัดส่วนหัวของปลานั้นทิ้งไป ควักไส้พุงแยกออกมา และควรเลือกบริโภคแต่เนื้อปลาล้วนๆจะเป็นการปลอดภัยที่สุด
ตัวนี้ไข่เยอะ
การบริโภคเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำซึ่งเป็นสัตว์ป่าจากแหล่งอาศัยตามธรรมชาติ ควรทราบไว้ว่าพวกมันสามารถปรับตัวกินพืชอาหารที่มนุษย์ไม่สามารถบริโภคได้ นักนิยมไพรผู้รักการผจญภัยชอบใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางดงป่า จะต้องเป็นคนที่รู้จักกู้งมค้นหาคำตอบมากมายจากประสบการณ์ของคนเดินทาง ที่อาจฝังจมอยู่ในความทรงจำมั่นคงของพรานพื้นเมืองบางคนให้พบ
กูก็ดับแล้วก็ไฟหลีกูก็ดับไปดิ
ไอ้เหลือไฟหลีดวงเดียวเหรอ
คืนนี้ที่หน้าแพน้ำโจรของคุณสุธีสุทธิวงศ์ กำลังมีการกู้งมครั้งใหม่เช่นกัน เราได้อาศัยแสงไฟจากดวงนีออนและหลอดไฟเล็กอีก2ดวงเพื่อเตรียมใช้ล่อฝูงปลาขนาดเล็กซึ่งกำลังมาชุมนุมอยู่บนผิวน้ำหน้าแพ ฝูงปลาเล็กที่กำลังจะถูกจับขึ้นมาจากน้ำไม่ได้เป็นปลาที่เราต้องการมาทำอาหารหรือจับมาเป็นเหยื่อสำหรับตกปลาแต่ประการใด แต่คณะกองถ่ายทำสารคดีต้องการได้ตัวมาเพื่อทำการบันทึกภาพฝูงปลาที่จะหาจับตัวมันได้ยากในเวลากลางวัน
ยกที่นะตักไปทีเดียวเลย
หมึกหอมเพียบเลย
ดูแลตักมันบ่อ
มือขอบนี่พอคำเลยไหม
โอ้โห
แต่ละเตะ
เอาเลยเร็ว
ปลาแป้นเป็นชื่อที่ชาวบ้านในแถบกาญจนบุรีและราชบุรีเรียก แต่หากพบตัวมันแถบลุ่มน้ำเจ้าพระยาหรือบึงบรเพชรชื่อมันก็คือปลาข้าวเม่า แป้นกระจกเป็นชื่อที่พ่อค้าส่งออกเรียกชื่อปลาชนิดนี้ เพราะปลาน้ำจืดขนาดเล็กตัวนี้สามารถนำมาเลี้ยงเป็นปลาตู้ได้และเป็นที่นิยมของนักเลี้ยงปลาตู้ทั่วไป ปลาแป้นกระจกหาอาหารโดยกินจุลินทรีย์และตัวอ่อนของแมลงในน้ำ มีความยาวประมาณ 3-6 เซนติเมตร มีครีบหลัง2อัน มีเกล็ดกลมบางใสและหลุดง่าย ลักษณะเนื้อโปร่งใสสามารถมองเห็นอวัยวะภายในได้ หลายคนเชื่อว่าการที่ปลาแป้นกระจกมีเนื้อตัวใส จะช่วยให้ปลาใหญ่ไม่สนใจมันเพราะจะมองเห็นแต่ก้างและไส้ในเท่านั้น แต่เนื่องจากปลาแป้นกระจกเป็นปลาที่มีขนาดเล็กพวกมันจึงต้องอยู่รวมเป็นฝูงในเวลาที่ว่ายออกหากิน สัตว์น้ำจืดอีกชนิดที่มีลำตัวใสเช่นกันคือกุ้งฝอยน้ำจืด กุ้งชนิดนี้จะไม่รวมฝูงลิง หรือไม่ก็หลบว่ายอยู่ตามหลืบบวบริมแพที่ปลอดภัย คุณสุธีใช้โอกาสในยามค่ำถือกระบอกไฟฉายหยิบสวิงตาถี่ออกเดินส่องไฟไปตามบวบแพต่างๆเขาบอกกับเราว่าคืนนี้เขาต้องการจับกุ้งให้ได้สัก50หรือว่า60ตัวเพื่อเตรียมไว้ตกปลาในวันรุ่งขึ้น กุ้งเป็นอาหารของปลาเกือบทุกชนิด แต่คุณสุธีบอกกับเราว่าสำหรับเขาต้องการเพียงปลาบางชนิดเท่านั้น
ไปไหนแล้ว ข้ามมันเลย เฮียมึงปลดตับไก่อะ
ไส้เดือนไส้เดือนไส้เดือน มันคาปากเลยนะไส้เดือนคาปากเลย
จับ
อีกสักครู่พบช่วงต่อไปจากรายการส่องโลกสัปดาห์นี้
ว่า ผิดกติกานะเนี่ย
เราจะพาท่านไปรู้จักกับการตก
ฮะ ปลาอะไรนะ
ไฟแดงเลยล่ะ ตอนนี้เลยล่ะ
เหยื่อตกปลาจากธรรมชาติที่นิยมใช้ตกปลาเหนือเขื่อนเขาแห่งนี้ นอกจากจะใช้กุ้งฝอยหรือลูกปลาขนาดเล็กบางชนิด นักตกปลาล่าเกมใหญ่ๆบางคนรวมถึงนักหาปลาในท้องที่ บางคราวก็ใช้ลูกปลาขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เป็นเหยื่อล่อในการตกปลาประเภทเบ็ดราว การใช้เบ็ดราวไม่ได้เป็นการตกปลาประเภทกีฬาแต่เป็นการหาปลาเพื่อหวังตัวอีกประการหนึ่ง ถือเป็นการหาปลาที่ต้องการตัวแบบหวังผล ไม่ต้องคอยรอจังหวะหรือว่าใช้เทคนิคใดๆ การหาปลาอย่างนี้นิยมทำในหมู่ชาวบ้านที่ต้องการปลาไปปรุงเป็นอาหาร แต่การตกปลาหน้าดินบางชนิดที่บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นปลาที่หาตกได้ง่ายเพราะเคยเห็นพวกมันว่ายหากินอยู่ตามท้องสวนไร่นา แต่การตกปลาดังกล่าวกลับมีเทคนิคแยบยล ปลาหมอมีอยู่ด้วยกันหลายชนิดในประเทศไทย แต่ปลาหมอที่เราจะหาตัวมันในวันนี้ นักหาปลาเหนือเขื่อนเรียกชื่อมันว่าปลาหมอตากลับ ซึ่งเป็นชื่อเรียกตามลักษณะพิเศษของตัวมัน ปลาหมอตากลับมีชื่อเรียกอีกหลายชื่อในแต่ละท้องถิ่น เช่นปลาหมอเหยียบช้าง ปลากาและปลาโค ความยาวของตัวมันจากหัวจรดหางที่พบมีความยาวตั้งแต่ 5-20 เซนติเมตร มีรูปร่างป้อมสั้น ลำตัวด้านข้างแบน หัวเล็ก จะงอยปากสั้นทู่ มีเกล็ดครีบหลังยาว ด้านหลังมีก้านเดี่ยวเป็นหนามแข็งและแหลมคม สีของลำตัวจะออกเป็นสีเหลืองแกมเขียว หรือสีน้ำตาลปนเหลือง มีนิสัยชอบกินไข่ปลาทุกชนิด ลูกกุ้งและแมลงน้ำ การตกปลาในวันนี้คุณสุธีต้องการทดลองใช้เหยื่อตกปลาหมอหลายๆแบบ เราจะได้นั่งเรือออกไปหาเหยื่อในช่วงสายของวัน นอกจากลูกกุ้งที่ช้อนตัวมาได้จำนวนหนึ่งแล้ว ยังมีเหยื่อที่นักตกปลาท้องถิ่นนิยมใช้ในการตกปลาหมอตากลับอีก2อย่าง คือตัวอ่อนของมดแดงและแมลงปอ
เป็นตัวอ่อนมันนะ
ก่อนย่างเข้าสู่ช่วงฤดูฝน แม่มดแดงจะเร่งออกไข่และฟักตัวอ่อนรุ่นใหม่เพื่อขยายพันธุ์ ช่วงเวลานี้จึงเป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะหารังมดแดงเพื่อคัดตัวอ่อนมาทำเหยื่อตกปลา แต่การหาเหยื่อตกปลาชนิดนี้เป็นงานที่ทำให้นักตกปลาจะต้องเจ็บตัวกันบ้าง เพราะในรังมดแดงนั้นนอกจากจะมีนางพญาซึ่งเป็นแม่มดแดงแล้ว ก็ยังมีมดงานและมดทหารซึ่งจะคอยออกมาปกป้องรังของมันอยู่ด้วย เมื่อมดแตกรังจึงสร้างความชุลมุนวุ่นวายอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ตัวเขียวนี่มันจะสับอะดิ
โดยธรรมชาติปลาหมอจะกินแมลงทุกชนิดที่ตกน้ำ บางครั้งมันจะหากินอยู่ตามกอสาหร่ายที่แมลงได้มาไข่ทิ้งไว้ ตัวอ่อนของแมลงที่ฟักตัวอยู่ในน้ำเมื่อออกจากไข่ก็จะตกเป็นเหยื่อของปลาหมอ แมลงป่อจึงเป็นเหยื่อล่อที่ใช้ในการตกปลาได้อย่างดีอีกชนิดหนึ่ง การหาเหยื่อแมลงปอสามารถหาได้ตามริมน้ำทั่วไป และมักจะพบตัวในแหล่งน้ำเดียวกับที่ปลาหมออยู่ นักตกปลาบางคนเมื่อใช้เหยื่อที่เตรียมมาหมดแล้ว จึงหันไปหาตัวแมลงปอมาใช้ตกปลาริมน้ำต่อไป การจะได้แมลงปอมาเป็นเหยื่อตกปลาหมอในแต่ละตัวนั้น ค่อนข้างจะใช้เวลาสำหรับผู้ที่ไม่มีความชำนาญ
ติดติด ติด แต่ละตัวทิศๆเท่านั้นนะตัวเท่ากันเลย
ปลาหมอตากลับเป็นปลาที่ว่ายอาศัยอยู่ตามหน้าดินในระดับน้ำที่ไม่ลึกนัก การตกควรเลือกใช้อุปกรณ์ขนาดเล็กตั้งแต่ตัวรอกคันเบ็ดสายเอ็น
เวลาเลือกเบ็ดพวกนี้นะ เบ็ดต้องหน้าบิดนิดนึงเนี่ยหน้าเบอร์ไม่เหมือนกัน
และตัวเบ็ดที่ใช้ในการตก
เพราะต้องเลือกขนาดที่กำลังพอเหมาะ
เบ็ดที่ใช้ตกปลาหมอตากลับขนาดที่ดีที่สุด
เพราะตัวนี้ปลาตัวนี้ปากมันเล็กมาก
ให้เลือกใช้เบ็ดขนาดเบอร์ 4 หรือขนาดเบอร์
เวลากินเหยื่อมันจะไม
5 ส่วนสายเอ็นที่นิยมใช้กันนั้นควรเลือกใช้สายสีขาวใสขนาด
่ ตัวเบ็ดต้องระวังมากนะ
8 ปอนด์เทส
เบ็ดตัวเบ็ดนี่อันตรายมาก
แต่ไม่ควรเกินขนาด 10 ปอนด์เทส
เราบิดไอ้หน้าตัวเบ็ดเนี่ยให้อยู่หน้า
สายเอ็นที่ใหญ่กว่านี้จะทำให้เกิดอาการกระด้าง
เพราะว่า
ส่วนการเลือกขนาดของคันเบ็ด
จะได้ฮุกง่าย
คุณสุธีได้แนะนำว่าควรใช้คันเบ็ดขนาดสั้นความยาวไม่เกิน 5 ฟุต และควรเลือกคันเบ็ดที่ให้ action ปลายคันมากๆ
ได้เวลาไปต่อ
เพราะจะช่วยให้นักตกปลาทราบถึงอาการตอบสนองเวลาปลามาตอดเหยื่อ
หัวเงื่อนให้เรียบร้อย
เมื่อนักตกปลาเลือกใช้อุปกรณ์ตกปลาได้ตามต้องการแล้ว
อันนี้ความยาวใช้ประมาณสักไม่น่าจะเกิน
การเตรียมอุปกรณ์ในการตกปลาเป็นเรื่องจำเป็นลำดับต่อไป การใช้เบ็ดตกปลาขนาดเล็กควรผูกเบ็ดอย่างเรียบร้อยและแนบเนียนที่สุด ไม่เช่นนั้นจะทำให้ปลาขี้ระแวงเกิดการระวังตัวไม่ฉวยเหยื่อ การตกปลาหมอตากลับในแหล่งน้ำธรรมชาติ นักตกปลาควรคุมน้ำหนักการใช้ทุ่นตะกั่วให้พอดีกับความต้องการ
เราตกปลา
ปลาหมอไม่ชอบอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำเชี่ยว
ตกปลาเนี่ย ย้ายลงเล็กตามไป
แต่ชอบว่ายอยู่ในที่ที่มีน้ำไหลเอื่อย
อย่างอื่น
การใช้ทุ่นจึงควรเลือกใช้น้ำหนักที่ไม่มากจนเกินไป
ก็เป็น เนี่ยตะกั่ว
วิธีเลือกทุ่นตะกั่วควรดูสถานที่ที่จะตกปลา
อย่างนี้เรียกว่า ที่สำหรับตกปลา
หากเป็นแหล่งน้ำลึกแต่ไม่เกินระดับ
บางคนบอกว่าตกปลา
20 เมตร อาจใช้ทุ่นที่มีน้ำหนักมาก
จริงเรื่องสำคัญตรงที่ตกปลา
ยิ่งใช้ทุ่นที่มีน้ำหนักมาก เราก็จะไม่ทราบว่าปลาจะตอดเมื่อไหร่
จะต้องมี เบ็ดเล็กๆสำหรับตกเหยื่อแล้วมาตกปลาได้
เพราะน้ำหนักทุ่นจะถ่วงสายเอ็น จนไม่เกิดการตึงตัว หรือมีการกระตุกที่ปลายคันเบ็ดเวลาปลามาตอดเหยื่อ
มันก็จำเป็นเพราะฉะนั้นเวลาตะกั่วเขาจะ ใช้ตะกั่วเรือแล้วเขาก็จะตัด
ในทางตรงกันข้าม
วิธีตัดง่ายๆจะเอาคีม
ถ้านักตกปลาเลือกใช้ทุ่นที่มีน้ำหนักน้อยเกินไป
ตัดเป็นตัว
การตกปลาในที่ที่มีกระแสน้ำไหล
แค่ สายมันจม
น้ำข้างล่างจะพัดสายเอ็นออกไปจากแนวดิ่ง จะเกิดผลต่อการส่ง action ของสายกับปลายคัน เบ็ดจะไม่ตอบสนองเวลาวัดสาย นักตกปลาจึงต้องเรียนรู้ทักษะการเลือกหาอุปกรณ์ด้วยตนเอง
สาย คีม คีม แล้วมือบิดอยู่
โดยสังเกตทดลองจากสถานที่จริงที่ใช้ในการตกปลา
ที่จริง
และลองเปลี่ยนขนาดของทุ่นตามความพอใจ
ตัวที่ เป็นคีมธรรมดา บีบตัวนิด แล้วก็ทางนี้มันก็จะได้ถ่วงตัวเบ็ดลงไป แล้วเขาไม่ต้องการเนี่ยนะเพราะปลามันเล็กอะมันตอดมันจะได้เห็นนะว่า นี่คือวิธีหาลูกหาเหยื่อเท่านั้นเอง หรือว่าตกปลาอาชีพเขาใช้ตกปลาหมอปลา
ถิ่นอาศัยของปลาหมอตากลับบนลำเขื่อนเขาศรีนครินทร์มักพบเห็นอยู่ตามลำห้วยน้ำไหลที่ไม่ลึกจนเกินไปนัก ฝูงปลาขนาดเล็กมักชอบเกาะชายตลิ่งและตามดงไม้รกแถบป่าสาหร่ายที่ขึ้นปกคลุม แต่หากต้องการเลือกหาปลาหมอขนาดใหญ่ นักตกปลาควรจอดเรือเกาะตอไม้ที่ยืนตายใต้น้ำ และยิ่งเป็นไม้ผุด้วยแล้วปลาหมอจะมีตัวอยู่ใต้น้ำเสมอ
จับอะไรเงี้ย
ต้นไม้อย่างนี้นะหน้า เอาละขอไว้แน่น ด้วย โผล่แล้ว มาเลย มา คือสนิทแล้วไหม
มันสนิท
ผมไม่รู้ สวยไหม จับต้องระวังนะ
ถึงแม้นักตกปลาจะทราบถึงถิ่นอาศัยที่จะพบตัวปลาหมอแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีเทคนิคที่นักหาปลาอาชีพเรียนรู้จากประสบการณ์อันช่ำชองอยู่ด้วย การตกปลาหมอที่ว่ายอาศัยใต้ตอไม้ตายกลางน้ำ นักตกปลาอาจใช้ไม้พายเคาะไปตามลำต้น เสียงเคาะไม้จะเรียกฝูงปลาจำนวนมากที่ว่ายอาศัยอยู่บริเวณใกล้กันให้มารวมฝูงว่ายวนอยู่ใต้ตอไม้ที่เราเคาะ วิธีนี้เป็นเทคนิคชาวบ้านที่หาปลาอย่างชีพ กล่าวกันว่าชาวเรือที่หาปลาท้องถิ่นจะหาเหยื่อตกปลาจากตัวหนอนไม้ที่กินเนื้อไม้ผุในตอ การหาหนอนอาจทำได้โดยใช้มีดฟันลงไปในเปลือกไม้ผุทำให้เกิดเสียง บางครั้งตัวหนอนก็จะร่วงลงน้ำไปเอง ทำให้ฝูงปลาเคยตัวจำเสียงเคาะไม้ได้ จึงพากันว่ายมาแย่งเหยื่อหากินปลาจึงมารวมฝูงทุกครั้ง เทคนิคการหาปลาที่ได้ผลอีกวิธีคือการตีน้ำให้เกิดเสียงดัง การตีน้ำด้วยกิ่งไม้หรือปลายคันเบ็ดจะเลียนเสียงของฝูงปลาแย่งเหยื่อ อย่างที่เคยกล่าวเสมอว่า นิสัยของปลาป่ามักจะแก่งแย่งหากิน นักตกปลาสามารถนำเทคนิคที่เล่านี้ไปทดลองใช้ และอาจจะได้พบว่าการตกปลาในครั้งต่อไปนั้นได้ผลกว่าที่เคยผ่านมา
แล้วก็ ลอยไปเรื่อยๆจับเบ็ดให้แน่นๆนะ ค่อยๆ
เทคนิคการตกปลาหมอตากลับยังมีอีกหลายสิ่งที่ควรจดจำ
ตัวมัน
ปลาหมอตากลับชอบล่าเหยื่อในช่วงวันที่ร้อนจัด การใช้เหยื่อจำพวกตัวอ่อนของมดแดงหรือเหยื่อแมลงปอควรเกี่ยวเบ็ดซ่อนคมไว้ให้มิดชิด เหยื่อทั้งสองชนิดมักจะได้ผลดีหากเลือกทำเลตกปลาได้ถูกต้อง
ให้ตัว
เช่นริมตลิ่งที่มีดงสาหร่ายหรือพุ่มไม้รกขึ้นปกคลุม
ออกมาเลย
ฝูงปลาจะชุมอยู่บริเวณนั้น
เอา
ส่วนใหญ่ปลาที่พบจะมีขนาดเล็กกว่าฝ่ามือ
อย่างนี้ก็ได้
แต่ถึงอย่างไรพวกมันก็ให้ความสนใจกับเหยื่อล่อเป็นอย่างดี
ให้มันออก ปีกนี้ไม่ต้องไปทิ้งปีกนี้เอาไว้ เราปรับนิยมปรับให้มันออก โอเคทีนี้ปรับได้ละ
ในช่วงฤดูร้อนยามที่น้ำในเขื่อนแล้งจัด จะเป็นเวลาเดียวกับการฟักตัวอ่อนของแมลง ตัวอ่อนคืออาหารของปลา ฝูงปลาจะหากินอยู่ตามโคนไม้ใต้น้ำที่แมลงปีกแข็งชอบไปวางไข่ ที่นี่ก็เป็นทำเลตกปลาอีกแห่ง พวกเราตกลงที่จะลองย้ายที่ตกปลาไปหลายๆแห่ง เพื่อสำรวจดูว่าปลาหมอตากลับชอบว่ายหากินในสภาพท้องน้ำอย่างไร
หอยเชอรี่เท่านั้นที่จะทำให้เหี่ยวมีความชุ่มชื้นและก็ชุ่มฉ่ำหายจากอาการเมาได้ ชี้ให้สุกมันดูที่เข้าไหน
คุณสุธีชวนพวกเราแล่นเรือไปที่ลำห้วยสายหนึ่งซึ่งมีน้ำค่อนข้างขุ่นข้น ซึ่งเป็นแหล่งหาปลานานาชนิดของชาวบ้านท้องถิ่น การวิ่งเรือทวนน้ำขึ้นไปยังต้นห้วยที่ตื้นเขินลงเป็นลำดับจะต้องบังคับเรือด้วยความระมัดระวัง ตลอดทางควรหยั่งความลึกของลำน้ำ หากไม่มีไม้ถ่อค้ำหยั่งความลึก อาจหาระดับน้ำด้วยการขว้างเหยื่อปลอมจำพวกสปูนเพื่อวัดความลึกได้แทน เมื่อเหยื่อสปูนตกถึงพื้นแล้วการกรอเก็บสายทุกครั้งผู้ที่มีความชำนาญจะหยั่งถึงความลึกของน้ำได้ วิธีนี้จะช่วยให้คนขับเรือทราบระดับน้ำก่อนที่ใบพัดจะหมุนไปตีหินก้นห้วยจนเกิดความเสียหาย การตกปลาหมอตากลับ ปลาชนิดนี้นักตกปลาจะต้องใช้ความอดทน จัดเป็นเกมที่ค่อนข้างร้อนระอุ เนื่องจากปลาหมอตากลับเป็นปลาที่หาอาหารเวลาท้องฟ้าเปิดใส การตกปลาเล็กกลางแดดจัดๆสำหรับใครบางคนคงไม่ใช่เรื่องที่น่าสนุกเท่าไหร่นัก สัปดาห์หน้ารายการส่องโลกจะนำท่านผู้ชมไปพบกับสัตว์น้ำจืดชนิดใหม่ที่น่าสนใจ ปลาในถ้ำน้ำลึกซึ่งยังไม่เคยมีผู้ค้นพบแหล่งอาศัย และเกมฟิชน้ำจืดที่ยิ่งใหญ่ การล่าชะโดเพชฌฆาตแห่งลำเขางู โปรดคอยติดตามชม สำหรับทริปนี้
อ้วน
สวัสดีครับ
ฮะ โอ้โหแล้ว เนี่ยเอาครีมมาเนี่ยเอาครีมมาทำให้ดู
มันยังไม่ทันตายหรอกไอ้คนตกจะตายแล้ว
ดูฟันมันเนี่ย จะให้ดูฟันมันเนี่ย ฮะ มีเขี้ยวใหญ่สองเขี้ยวเนี่ย โอ้ดูใกล้เลย
เกิดเป็นหนุ่ม เกิดเป็นชาย เกิดมาพร้อมความสงสัย เกิดมาสมบูรณ์ เป็นชายสมชาย แต่ชีวิตคล้ายขาดสิ่งใด จึงต้องค้นหา จึงต้องเดินทาง ยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจฝัน จึงต้องเดินทาง ยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจ ฝัน